คู่จิ้นช่อง7วันนี้จะพาไปชมคู่จิ้นคู่ใหม่ล่าสุดของพระนางช่อง7ที่ในตอนนี้แฟนคลับลุ้นให้เป็นคู่จริงกันตัวโกงเลยล่ะค่ะ เพราะเห็นว่าทั้งสองคนนั้นยังโสดแถมมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมิกทองระยะกับนางเอกหน้าคมเปรี้ยวทัศนียาโดยมิกได้เผยภาพล่าสุดน่ารักซบไหล่เปรี้ยวพร้อมทั้งแคปชั่นอวยพรวันเกิดเอาไว้อีกค่ะมีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆเดี๋ยวพี่มิกจะกลับมาอ้อนเก่งๆนะหลังจากนั้นหนิงปณิตาผู้จัดละครได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักและแฟนคลับอีกมากมายได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะซึ่งหนุ่มมิกนั้นเขาเป็นพระเอกหนุ่มหล่อและยังเป็นนักแสดงในแบบลูกครึ่งไทยเดนมาร์กสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยสีกองทัพบกช่อง7ได้เข้าวงการบันเทิงจากการเข้าร่วมเวทีประกวดค้นหานักแสดงหน้าใหม่ในปี 2551 และคว้ารางวัลชนะเลิศและได้เซ็นสัญญากับบริษัทสปีดวันแอคติ้งเฮาส์ซึ่งมีจีรนันท์มโนแจ่มและนวพลภูวดลซึ่งเป็นเจ้าของและจัดการประกวดต่อมาได้เป็นนักแสดงรับเชิญในละครซิทคอมหมู่เจ็ดเด็ดสารตีและมีผลงานส่วนนางเอกสาวหน้าคมเปรี้ยวทัศนียาเธอเป็นนักแสดงนางแบบนักร้องชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์4กองทัพบกช่อง7ซึ่งมีผลงานละครโทรทัศน์เรื่องแม่ปูเปรี้ยวในปี 2555 และในปีถัดมาเรื่องโดมทองในปี 2557 และเรื่องคมพยาบาทค่ะโดยในเพลิงพระนางเธอได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำประจำปี 2560 ในสาขาดาราสนับสนุนหญิงดีเด่นค่ะ